สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็เซลล์ไพบูลย์โตนวมนะครับ อยู่อีซูซุสอแสงมงคลอยุธยา สาขานิคมโรจนะนะครับผม ก็วันนี้ผมอยู่กับเจ้าสปีด 1.9 ปี 2022 นะครับ ก็มาชมด้านหน้ากันนะครับผมก็หลักๆที่เปลี่ยนที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้า ก็จะมีคลิปแดงตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมเพิ่มลายเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ วัสดุอันนี้เป็นพลาสติกสีด้านนะครับ ก็ ลาย Kevlar นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ขาดไม่ได้นะครับ สติกเกอร์คาดบนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ล้อแม็กอลลอยขอบ 16 รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ โลโก้ตรงกลางนะครับ ก็อีซูซุสีแดงนะครับ โลโก้ X ตรงแก้มด้านหน้านะครับผม ก็มาดูภายในกันนะครับ อันนี้รุ่น Space Cab นะครับ 1.9 ก็เป็น Open Cab อย่างนี้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับ 735,000 ด้วยแผงประตูนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีชุดแต่ง ดำตัดขอบสีแดงนะครับผม แล้วก็วัสดุตรงคอนโซลก็ดำตัดสีแดง โลโก้พวงมาลัยนะครับ ที่ต่างจากรุ่นปกติก็คือจะมีสีแดงนะครับ โลโก้อีซูซุสีแดง แล้วก็ตะเข็บเบาะตัดด้วยสีแดง หัวเบาะปักโลโก้ X นะครับผมก็คือ X Series นะครับ ก็เกียร์ตัวนี้ก็ธรรมดานะครับ เดินหน้า 6 สปีด รุ่นนี้ก็ติดมาด้วยมีจอแล้วก็กล้องหลังนะครับ ก็พื้นฐานเป็นเกรดรถก็เหมือน LDA นะครับผม ก็ตัวรถนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผม แล้วก็มาดูด้านท้ายรถกันนะครับ โคมไฟท้าย รมดำนะครับผม แล้วก็ชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตด้านหลัง ขาดไม่ได้ก็สติกเกอร์ลายพรางคู่ด้านท้ายนะครับ โลโก้ X Series สีแดง นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคา 735,000 ก็รับรถเบ็ดเสร็จนะประมาณ 29,000 บาทนะครับ ส่งอยู่ 10,300 นะครับ 7 ปี 84 งวด ก็ติดตามเพจผมได้ที่ไพบูลย์อีซูซุอยุธยานะครับ หรือโทรนะครับ 0991426649 นะครับผม สวัสดีครับ